สวัสดีครับ ผมไพโรจน์ นวลวันดี ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการ บริษัทรักษาความปลอดภัย เจ ที การ์ด พนักงานที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ คือการศึกษาจบมัธยมศึกษาตอนต้น อายุระหว่าง ยี่สิบห้า ถึง ห้าสิบ ปี มีประสบการณ์ทำงานรักษาความปลอดภัยมาแล้ว ผ่านการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกาย และผ่านการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้ว พนักงานทุกคนต้องเข้ารับการอบรมงานรักษาความปลอดภัย ตามพระราชบัญญัติรักษาความปลอดภัย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นระยะเวลา สี่สิบ ชั่วโมง จากนั้นพนักงานรักษาความปลอดภัยของบริษัทต้องเข้ารับการอบรมปฐมนิเทศกับทางบริษัทเป็นจำนวน สิบสอง ชั่วโมง เพื่อให้พนักงานรักษาความปลอดภัยทุกคนรับทราบ ข้อบังคับการทำงานของบริษัท บทบาทหน้าที่พนักงานรักษาความปลอดภัย การดับเพลิงเบื้องต้น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การทำ ซี พี อาร์ การกล่าวทักทายและกล่าวขอบคุณลูกค้า การทำความเคารพ การรายงานเหตุการณ์ปกติและเหตุการณ์ฉุกเฉิน งานจราจร ในกรณีพนักงานรักษาความปลอดภัย ปฏิบัติงานจริงในหน่วยงาน ทางบริษัทจะมีสายตรวจปฏิบัติการเข้าควบคุมแนะนำการทำงาน เป็นระยะเวลา สองถึงสาม วัน ก่อนที่จะให้พนักงานรักษาความปลอดภัยปฏิบัติงานจริงครับ
ทั้งหมดไปหนึ่งสองนะครับเอาให้พร้อมกันนะครับทั้งหมดไปทั้งหมดไปทั้งหมดตรงหน้าวิทยาเตรียมพัด
ชื่อตรงพรีเมียมสวัสดีครับท่านมาติดต่อบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับรถของท่านไม่มีสติ๊กเกอร์ขออนุญาตแลกบัตรด้วยนะครับนี่ครับบ้านเลขที่ท่านมาติดต่ออยู่ซอยที่สองขวามือนะครับเชิญครับ ขออนุญาตตรวจสอบภารกิจของท่านด้วยครับ ขอความกรุณาตรวจสอบบัตรของท่านด้วยครับ ขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพครับ
หกหกแป้ง
ทุกวันทุกวันนี้เขาไม่ให้เขาไม่ให้พกกระเป๋าไปแล้วก็เลยต้องเอาพลาสติกใส่แทน
อ่า ตรวจกันต่อ
จ้า ไม่มีผ่าน
โอเคเดี๋ยวกัน
เลยค่ะหน้ามาทางนี้ค่ะ ค่ะ